ท่านผู้ชมอยู่ทางนี้ค่ะมองเห็นไหมเห็นไหมคะว่าข้าวโพดเนี่ยมันสูงท่วมหัวไข่นุ้ยเลยนะคะตอนนี้นะคะพ่อเขาพามายืนอยู่ที่ไร่ข้าวโพดแล้วนะคะพ่อบอกว่ายังไม่ต้องไปเรียกเป็นป่าหรอกลูกเอาแค่ไร่ข้าวโพดพอเขาบอกว่าข้าวโพดที่มันงามจริงๆอ่ะเขาวัดจากตรงไหนคะพ่อเขาดูจากตรงไหน
ใหญ่ต้นรากแข็งแรง
อ้าวตากล้องจับไปเลยนะคะ ว่ารากแข็งแรงลำต้นใหญ่แล้วก็ใบหนา นะคะ โอ้ ดูกันไปแล้วชัดๆเลยนะคะท่านผู้ชม ถามคุณพ่อกันเลยนะคะว่าพ่อทำข้าวโพดมาทั้งหมดกี่ปี
อ่า สามสี่สิบกว่าปี
สามสี่สิบกว่าปีแล้วพ่อใช้ปุ๋ยอะไรบ้างตอนที่ทำไม่ไม่เกี่ยวกับตอนนี้นะไม่เกี่ยวกับรุ่นนี้
ปุ๋ยรองก้นหลุม
อ่ามีปุ๋ยรองก้นหลุมท่านผู้ชม
แล้วออกดอกขัวก็ปุ๋ยเย็นหวาน
พอออกดอกหัวแล้วเอาปุ๋ยเย็นหวานนี่คือพฤติกรรมเดิมๆนะคะที่ทำกัน
อ่าเดิม
นะคะแล้วพอพอมันเริ่มโตอายุได้สักเดือนสองเดือนนี้แล้วทำยังไงอีก
ก็นั่นแหละ
ไม่ทำไงทำเท่านั้น
ก็ทำแค่นี้ใช่ไหม แล้วตอนนี้ อายุข้าวโพดได้เท่าไหร่พ่อได้กี่วัน
เดือนสามวัน
เดือนก็หกวัน
หกวัน
เดือนกับอีกหกวันค่ะท่านผู้ชมนะคะก็มันสูงได้ขนาดนี้พี่เดือนกับพี่สายแนะนำให้คุณพ่อใช้อะไรไปบ้าง
ใช้เอ็นฟังก์ชันอย่างเดียวสองกล่อง
เอ็นฟังก์ชันสองกล่อง
กับพื้นที่ยี่สิบสองไร่
พื้นที่ยี่สิบสองไร่
จ้ะ
โอ้โหท่านผู้ชม ถ้ายี่สิบสองไร่ถ้าเป็นเพราะใช้ปุ๋ยเมื่อก่อนนี้เปรียบเทียบแล้วความแตกต่างเป็นยังไง
ปุ๋ยรองก้นหลุมก้นหลุมก็ ยี่สิบลูก
ยี่สิบลูก
แล้วหวาน
ปุ๋ยเย็นอีกยี่สิบ
ปุ๋ยเย็นอีกยี่สิบ
โอ้โห
หวานออกดอกหัว
ก็ทั้งหมดเป็นสี่สิบลูกรองก้นหลุมยี่สิบปุ๋ยเย็นอีกยี่สิบ
และ
ต้นทุน
ทุนหลายที่
เบ็ดเสร็จแล้วตกสามหมื่น
สองหมื่นสอง
เท่าไหร่นะพี่สาย
สามหมื่น
สามหมื่น
ตกสามหมื่นกันท่านผู้ชมพูดดังๆชัดๆว่าเราซื้อไปเนี่ยเท่าไหร่
ประมาณสองพันค่ะแต่ไม่ถึงดี
ไม่ถึง สองพัน ดีนะคะจ่ายไป สองพัน มีทอนออกมานิดหน่อยนะคะ
พัน พันเจ็ดเท่านั้นนะสองกล่อง
<laughs> ตัวเลขแม่นยำนะคะ พันเจ็ด เท่านั้นเองนะคะพี่วิรัตพี่สายพี่เดือนเขาก็ยืนยันเลยนะคะเอาอย่างนี้ครั้งแรกที่พี่สายมาแนะนำพ่อเต็มใจใช้ไหมของเราเนี่ย
ไม่ไม่เต็มใจแล้ว
เออไม่เต็มใจหรอก
ไม่เคย
ไม่เชื่อว่ามันจะงามได้ยังไงมันจะสู้ปุ๋ยปุ๋ยแบบว่าปุ๋ยเย็นได้ยังไงไงแกไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อ อ่าแล้ว ไม่เชื่อเลยแล้วพี่วิรัตพี่วิรัตกับพี่สายแล้วพี่เดือนเนี่ยมั่นใจจากตรงไหน
คือมั่นใจแบบว่าปุ๋ยตัวนี้คือฉีดได้ตลอดทั้งวันแล้วก็มันฉีดปุ๊บมันได้กินเลยไง
อ่า
แล้วนี่ใช้เองไง
แต่ปุ๋ยเย็นนี่ต้องรอต้องรอให้ฝนมันตกแล้ว
อ่า
ถ้าถ้าหว่านไปฝนไม่ตกมันก็ไม่ได้ผล
อ๋อ
แต่ตัวนี้คือฝนไม่ตกก็ได้ผล
ค่ะนะคะแล้วพี่สายบอกว่าเรื่องของเรื่องนี่ฉันใช้มาก่อนแล้วนะคะก็
คือตัวนี้
ก็ไปเห็นผลงานในตอนทำมันสำปะหลังมันกินจนกูบหมดอะ
เออ
พอฉีดเข้าหนเดียวมันก็รัดเลย
รัดเลยก็คือมันดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
พ่อก็เลยมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ N Function ใช่ไหม
ใช่
แล้วมาถึงจนวันนี้นะคะเรียกได้ว่าพี่สายพี่เดือนและรวมถึงพี่วิรัตนะคะเป็นคนที่นำพาพวกเรามาเนี่ยมั่นใจในผลิตภัณฑ์และทำให้พ่อได้มาใช้ในไร่ข้าวโพดเคยเจอไหมคะว่าหนึ่งเดือนห้าวันหกวันแล้วมันสูงท่วมหัวขนาดนี้นะคะ เฉพาะไข่นุ้ยก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบ แล้ว และต้นข้าวโพดเนี่ยมันสูงขนาดไหน เพราะฉะนั้นนะคะลำต้นก็แข็งแรงใบข้าวโพดก็หนาพ่อมั่นใจในผลผลิตใช่ไหมคะ
จ้ะ
นะคะ ว่าปีนี้ฉันต้องได้ดีแน่นอน
จ้ะ
ทำข้าวโพดมาสิบ
ดีแน่นอน
ยี่สิบปีนะคะ ไม่ไม่ได้ความงามขนาดนี้นี่คือการันตีจากคุณพ่อประสิทธิ์ของเรานะคะ คุณพ่อประสิทธิ์เข็มทองนะคะ พี่เดือนพี่สายก็สร้างความมั่นใจไปนะคะ ตอนนี้เราก็เชิญชวนให้สมาชิกนะคะ ได้มาร่วมใช้ N Function ของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัท เอ ไอ Business ของเรา
พี่ใหม่ครับเออพี่ใหม่หักข้าวโพดมาหลาย ๆ แปลงกับแปลงนี้พี่ใหม่เห็นอะไรถึงความแตกต่างยังไงบ้างไหมครับพี่ใหม่
แปลงนี้ฝักใหญ่
คือฝัก ฝักมันใหญ่ แล้วก็ อ๋อฝักใหญ่ขออนุญาตนะครับ ยื่นให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง เห็นไหมครับ ยื่นมาที่ที่กล้องเลยนะครับ โอ้เห็นไหมครับ ท่านผู้ชม มันเขาเรียกว่าอะไรมันออกสุดฝักด้วยใช่ไหมครับ พี่พี่ใหม่อ๋อครับ อ้าวสวัสดีพี่สาย
สวัสดีครับ
เอาพี่สายก็มาช่วยพ่อเขาหักข้าวโพดเหมือนกันนะครับ
มาช่วยขนเหมือนเดิม
อ่าขนเหมือนเดิมเออพี่สาย
ครับ
ปีปีที่แล้วแปลงเนี้ยเนี่ยหักกันในพื้นที่ยี่สิบสองไร่เนี่ย มันได้เท่าไหร่นะทั้งหมดนะ
สองร้อยสามสิบกระสอบฝากครับ
สองร้อยสามสิบกระสอบฝัก แต่ที่มองจากสายตาวันนี้เอาเอาแค่แค่คาดว่าคาดว่าน่าจะสักเท่าไหร่ดีน่าจะได้ตรงนี้
สามร้อยขึ้นขึ้นครับ
อ๋อสามร้อยขึ้นก็ถือว่าผลผลิตเพิ่มขึ้น แต่ที่สำคัญนี่มันอะไรนะต้นทุนมันลดลง
ต้น ต้นทุนลดลงเยอะเลยครับ
เพราะว่า
จากสาม หมื่นกว่าสองหมื่นเนี่ยเหลือแค่พันกว่าบาท
หมายถึงยังไงนะครับ
ก็ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเย็นเราไม่ได้ใส่ไม่ได้หว่านออกดอกหัวเราใช้เอ็นฟังชั่นอย่างเดียว
อ๋อที่จะต้องใส่ปุ๋ยอีกสองรอบนี้ไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องใส่
โอ้โหท่านผู้ชมครับ วันนี้นอกจากผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วนะครับต้นทุนก็ลดลงพื้นที่ยี่สิบสองไร่เห็นพี่สายบอกว่าปกตินี่จะใช้ปุ๋ยถึงสองคราวสองรอบนะครับ
สองสองสามรอบ
สามรอบ
ถึงตั้งสาม
สามรอบนี่ยังไงนะพี่เดือน สามรอบนี่ก็ต้องใช้ปุ๋ยทั้งหมดก็
คือรองพื้นรองพื้นหนึ่งรอบแล้วก็ทำรุ่นอีกรอบที่สองอีกหนึ่งรอบแล้วก็
ออกดอกหัว
ออกดอกหัววัน
อืม
ตอนออกดอกหัวอีกเป็นสามรอบอะค่ะ
อ๋อแปลงเนี้ยของพ่อประสิทธิ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าง่ายๆต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยถ้าเป็นปุ๋ยก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะพี่สายจำตัวเลข
สองหมื่นขึ้นครับ
สองหมื่นขึ้นแต่เที่ยวนี้ต้นทุนของการใช้ปุ๋ยเหลือเท่าไหร่ครับ
พันเจ็ด
พันเจ็ด พันเจ็ดเป็นไปได้ไงเพราะใช้อะไรครับ
ใช้เอ็นฟังชั่นครับ
ใช้เอ็นฟังก์ชัน
เอ็นฟังก์ชันสองกล่องค่ะ
อ๋อเอ็นฟังก์ชันสองกล่องนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมวันนี้ดูแล้ว เรียกว่ายิ้มแย้มเบิกบานนะครับเก็บของพี่เดือนเสร็จวันนี้เรามาเก็บของพ่อประสิทธิ์เข็มทองกันอีกนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันบรรยากาศโดยรอบๆอีกนะครับเดี๋ยวไปถามสมาชิกที่มาช่วยหักนะครับว่าวันนี้ข้าวโพดที่หักแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองมาถามอ่าพ่อเล็กครับอ่าวันนี้มาหักของพ่อประสิทธิ์ด้วย พ่อเล็กเห็นเห็นจากฝักข้าวโพดวันนี้เป็นยังไงเนี่ยพ่อ
เออฝักดีครับ
ดี
ดีครับ น้ำหนักก็ใช้ได้
น้ำหนักใช้ได้
อ่ะ น้ำหนักใช้ได้เลย
ตรงนี้
เพราะว่าอ่า
มันเป็นไงเนี่ยนี่นี่พ่อเขาปอกเปลือกโชว์ให้ดูเนี่ย
ครับมันจะน้ำหนักมันจะ
มัน
ดี น้ำหนักดีฝักยาวเสมอกันดี
แล้วก็มันออกสุดฝัก
สุดฝักด้วยนะออกสุดเลย
อืม เรียกว่า
มีแต่สูตรหมดทุกฝัก
อ๋อสุดหมดทุกฝักครับขอบคุณมากครับเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะความความสมบูรณ์ใช่ไหมพี่เดือน
ดี
ความสมบูรณ์ของต้นค่ะ
มันมันมันเป็นยังไงครับถ้าดูอย่างเงี้ย
ต้นมันจะสูงนะคะ ทุกปีมันจะแค่แบบเนี้ยแค่อย่างต้นเนี้ยต้นเนี้ย อันนี้มันจะมีสูงสูงเยอะๆเลย
โอ้โหนี่เขาเรียก
สูงมาก
ท่วมหัว
ใช่ท่วมหัวพี่เดือน
โอ้โห
<laughs> อันที่จริงฝักมันจะอยู่แค่ตรงเนี้ย ไม่ก็อย่างฝักเนี้ยเต็มที่ อันนี้มันสูงอ่ะ
แต่จริงๆเตี้ยๆมันก็หักง่ายกว่าถ้ามันสูงหรือไง
เตี้ยๆหาง่ายกว่าแต่ฝักมันจะไม่อย่างนี้ไงเฮีย
อ๋อฝักมันไม่ใหญ่
ใช่ ถ้าต้นต่ำฝักมันก็จะเล็ก
ความสมบูรณ์ไม่มี
ต้นสูง ใช่ค่ะ
อืมโอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชมสูงเรียกว่า สูงกว่าพี่เดือนก็ว่าได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย
สูงกว่า
สูงกว่านะครับ โอเคครับพี่เดือนขอบคุณมากครับ ผู้ชมหลังจากนี้นะครับหักข้าวโพดแล้วได้เต็มคันรถนะพี่เดือน
จะเที่ยวหนึ่ง
เที่ยวหนึ่งก็ก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนกันนะ
อ๋อ ร้านจิ้งหรีดจันค่ะ
จินหลีจันนะครับก็จะเอาข้าวโพดอันนี้ไปชั่ง
ชั่งน้ำหนัก
โอ้สวยจังเลย อืม ไปอ่ะเดี๋ยวพี่สายนำขบวนไปเดี๋ยวพี่สายพาไปนะครับท่านผู้ชมไป เป็นไงครับเห็นเห็นเห็นจากตรงนี้แล้วข้าวโพดของพ่อประสิทธิ์ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับ
ดีไหมครับ
ดีครับ
คือมันแตกต่างไงผมก็ไม่เข้าใจ ฮะ
ฝักไงครับ
ฝักใหญ่แล้วก็ออกสุดฝักใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็น้ำหนักก็เห็นว่าเป็นไงครับน้ำหนักดูแล้ว
สีข้าวโพดก็ดีครับ
โอ้น้ำหนักก็ดีสีข้าวโพดก็ดีครับผมขอบคุณมากครับ เรียกว่าพ่อประสิทธิ์นะครับ ก็มา เขาเรียกติดตามทุกขั้นตอนจนกระทั่งขายนี่ครับดูครับเปรียบเทียบของเราเลยนะครับเอ๊ะพี่สายอยู่ไหนพี่สายลองหยิบเปรียบเทียบกับ อันนี้นะครับนี่คือที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเห็นไหมครับ ครับ
จะออกสุดฝัก
ออกสุดฝัก ดูตรงนู้นซะหน่อยดีกว่ามั้งอ่ะหยิบไปด้วยหยิบไปด้วยพี่สาย นี่ครับท่านผู้ชม เป็นข้อมูลเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับเอาแค่สีสันก็แตกต่างกันแล้วนะครับ
สีสีเขาก็ไม่เหมือนเรา
สีก็ไม่เหมือนกันนะครับฝัก
ออกไม่สุด
ครับครับพี่สายเอาสองอันนี้เอาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ความแตกต่างก็คือฝักไม่สุดสีก็ไม่สดใส ข้างอยู่ที่ซ้ายมือพี่สายก็คือเอ่อหรืออยู่ขวามือท่านผู้ชมก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ชุด N Function ส่วนด้านนี้นะครับไม่ได้ใช้ N Function คือใช้ปุ๋ยทั่วๆไปนะครับ เห็นไหมครับนี่ใช้ N function เป็นไงครับจะมาดูข้อมูลเปรียบเทียบในเรื่องของความชื้นนะครับของของนักโค้ชที่วัดความชื้นนี่วัดได้เท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดนะครับ
สามสิบเอ็ด
ก็เรียกว่าโอเคนะครับแล้วของพี่เดือนล่ะครับที่เป็น
ของพี่เดือนยี่สิบแปดกับยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดครับก็ดูจากสภาพฝักมันคนละพันพันอะไรนะครับอันนี้
อันนี้ เอ็น เค ห้าแปดอันนี้สี่แปดค่ะ
อันนี้สี่แปด
โอ้สี่แปดนี่จะจะใหญ่
จะใหญ่พันจะ
อ๋อ
จะใหญ่ฝักจะใหญ่กว่า
ครับ นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของความชื้นแล้วก็ในเรื่องของฝักข้าวโพดนะครับ
ฝักข้าวโพด
ครับผมขอบคุณมากครับครับถ้าดูจากฝักข้าวโพดนี้ใช้ได้ไหมครับถ้าดูแล้ว
ก็ใช้ได้ค่ะ อยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์
สมบูรณ์ดี ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับที่จะมาตรวจในเรื่องของความชื้นของข้าวโพดนะครับ ยี่สิบแปดนี่
แปดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ค่ะ
คือ
ก็ถือว่าดีค่ะ ความชื้นอยู่ในเกณฑ์ค่ะ ความชื้นของเราจะคือค่าไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือก็คือจะบวกราคาเพิ่มไปอีกแปดสตางค์
เอา แปดสิบตังค์ เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ครับท่านผู้ชม เก็บเกี่ยวเสร็จกันสักทีนะครับของพ่อประสิทธิ์เข็มทองเพราะตั้งใจว่าสองวันครึ่งก็เสร็จผลปรากฏว่าไม่เสร็จครับท่านผู้ชม เก็บไปถึงสามวันครึ่งนะครับก็เรียกว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบไร่นะครับไม่ใช่ยี่สิบสองแล้วครับเพราะว่าวัดกันมาแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ยี่สิบไร่ ครับพ่อประสิทธิ์ครับยี่สิบไร่เนี่ยเราเก็บกันมาได้เท่าไหร่ครับสามวันครึ่งเนี่ยได้ทั้งหมดเป็นกี่
มัน สามร้อยเก้าสิบกระสอบฝัก
ครับผมสามร้อยเก้าสิบกระสอบฝักนะครับ ธรรมดาไหมครับพ่อ
ธรรมดาไม่ได้หรอก
ธรรมดาไม่ได้นี่หมายความว่ายังไงครับ
ได้ มัน บางปีก็ได้สองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบอย่างเงี้ย
อ๋อเรียกว่าเอาว่าปีที่แล้วดีกว่านะครับพ่อได้เท่าไหร่ครับ
ปี ปีที่แล้วสองร้อยสามสิบ
ปีที่แล้วสองร้อยสามสิบนะครับโอ้โหท่านผู้ชมปีนี้สามร้อยเก้าสิบนะครับกระสอบฝักเรียกว่าได้เพิ่มขึ้นมาอีกร้อยกว่านะครับ
ร้อยหกสิบกระสอบ
ร้อยหกสิบกระสอบท่านผู้ชมนี่ครับมีใบยืนยันนะครับที่ไปขายข้าวโพดมาแล้วนะครับในพื้นที่เท่าเดิมนะครับก็คือ ยี่สิบไร่นะครับ ปีนี้นะครับการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเก็บมาได้ถึงสามร้อยเก้าสิบนะครับ ก็เรียกว่า
ได้แต่ตัวเงิน
ส่วนตัวเงินเนี่ยครับพ่อประสิทธิ์เน้นเลยนะครับอยากให้บอกนิดนึงนะครับตัวเงินปีที่แล้วพื้นที่ตรงนี้พ่อขายได้เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้าพัน นะครับแล้วปีนี้ได้เท่าไหร่ครับแม่
แสนเจ็ด
แสนเจ็ด
โอ้โหแสนเจ็ดขาดทุนไปเยอะเลยท่านผู้ชม ขาดทุนมากๆนะครับ ปีที่แล้วได้หกหมื่นปีนี้ได้แสนเจ็ดเรียกว่าขาดทุนไปเยอะเลยครับท่านผู้ชม แล้วนี่ครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ที่สำคัญครับเปอร์เซ็นต์ความชื้นที่เที่ยวนี้ได้ราคาที่เรียกว่าเอ่อที่ถูกอกถูกใจเพราะนี่ครับความชื้นนะครับอยู่ที่
ของเขาสามสิบเอ็ดของเรายี่แปด
ใช่ใช่ยี่สิบแปดพี่เดือนไปขายพี่สายก็ไปขายกันนะครับ ก็เรียกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นเทียบกับทั่วๆไปอย่างที่พ่อประสิทธิ์บอกนะครับ พื้นที่ติดกันตรงเนี้ยปลูกวันเดียวกันหักพร้อมกันนะครับเขาได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเราก็เรียกว่าได้แค่ ยี่สิบแปด ครับ ที่สำคัญอีกนิดนึงครับสรุปตอนท้ายนิดนึงครับ พื้นที่ ยี่สิบ ไร่ พ่อลงทุนการใช้ผลิตภัณฑ์ในชุด N Function ไปกี่กล่องครับสรุปเลย
สองสองกล่อง
สองกล่อง
สองกล่องแค่นั้นเอง
สองกล่อง
จ้ะ
ท่านผู้ชมสองกล่องเองนะครับ ในพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ เห็น
ฉีดฉีดหนเดียว
ฉีดหุนเดียวเองด้วยนะครับ
ปุ๋ยปุ๋ยไม่ได้หว่าน
ปุ๋ยก็ไม่ได้หว่าน อันนี้เป็นที่ยืนยันนะครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมหลังจากเก็บเกี่ยวมา สามวันครึ่งนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตออกมาเรียกว่าพอใจครับ ที่ดูจากตรงนี้นะครับ เรียกว่าทั้งหมดเนี่ยไปขายกัน สิบหก เที่ยวนะครับ เนี่ยน้ำหนักรวมออกมาก็ได้เท่ากับ สามหมื่นสองพัน นะครับ สามร้อยหกสิบห้า ตันนะครับ พี่เดือนนะครับ มาถึงตรงนี้พี่เดือนมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ ว่าอยากให้มาใช้ผลิตภัณฑ์ N Function มันดียังไงครับ
ก็คือ ก็คือมันดีก็คือว่ามันคือใช้ฉีดแล้วมันจะไวกว่าหว่านการหว่านนี่คือจะเปลืองแรงงาน
ครับ
เปลืองทุกอย่างเปลืองทั้งแรงงานเปลืองเสียเวลาก็เยอะกว่ากันการฉีดมันจะไวกว่าการหว่านนี่จะช้ากว่าอีกเยอะ
เห็นไหมครับ อ๋อ
สมมุติว่าสิบไร่สิบลูกใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าไอ้ใช้ตัวนี้กล่องเดียวก็คือใช้เวลาแค่สามชั่วโมงก็เสร็จอย่างคืออย่างช้านะสามชั่วโมงแต่แต่แฟนนี่ฉีดก็สองชั่วโมงเขาก็เสร็จแล้วใช้เครื่องพ่นเอา
อืม ครับ อืมฉีดยากไหมครับพี่สาย
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะครับ ยี่สิบไร่เนี่ยฉีดของพ่อใช้เวลาเท่าไหร่
สองชั่วโมงกว่าๆ
สองชั่วโมงเสร็จครับ
เอาเถอะพี่น้องเอ้ยมาใช้กันเถอะ
ครับเดี๋ยวให้พ่อพูดนิดนึง
มา มาใช้กันเถอะกับเอ็นฟังชั่นเนี่ย
ครับ
ดีแน่แล้วก็หรอก
อ่า ดีแน่นะครับ
หน้าไม่โกหกทุกคนไม่เคยเชื่อเลย
นี่ครับ ครับพ่อ
มาใช้กันเถอะ
ครับ แล้วแม่ล่ะครับ คิดว่าปีหน้าหรือรอบนี้จะใช้อีกไหมครับ
ใช่สิ
ครับ
มันดีเกินคาดนะเนี่ย
มันดีเกินคาดท่านผู้ชม เอ๊ะ ที่คาดไว้แม่กล่าวว่าได้เท่าไหร่ล่ะ
คาดไว้ว่าจะได้สักสองสามร้อยกระสอบ
สองสามร้อยกระสอบก็พอใจนะครับ เพราะว่าเที่ยวนี้ต้นทุนการใช้ปุ๋ยเนี่ยเรียกว่าลดลงไปมากๆเลยนะครับ
ลด ลดต้นทุนเยอะ
ก็จากที่ว่าต้องใช้ปุ๋ยแปลงนี้เท่าไหร่นะครับ
ใช่ ใช้
สามหมื่น
มันก็
ใช้ปุ๋ยก็สองสามหมื่นบาทนะ
กว่าบาท
ครับ แล้วก็เหลือเท่าไหร่ครับเที่ยวนี้
เหลือ
พันเจ็ด
พันเจ็ด
พันเจ็ด เองนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ ก็เรียกว่า สองวัน สามวันนะครับ ที่เราตามเก็บภาพนะครับ ก็เป็นที่พอใจแล้วนะครับ ได้ข้อสรุปแล้วครับ ก็ที่สำคัญอีกแปลงนี้นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวในเรื่องของการทำข้าวโพดเสร็จตอนนี้พ่อประสิทธิ์ก็หว่านถั่วอีกแล้วใช่ไหมครับ
หว่านถั่ว
จ้ะ
ในพื้นที่
นี่ นี่จะเอาเอ็นเอ็นมันชั่นหวานอีก
เอา N Function ใช้อีกแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราอาจจะมีติดตามนะครับในเรื่องของความงามของถั่วผลผลิตได้เท่าไหร่เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ
จะฉีดทั้งสองครั้งนะทีเนี้ย
ต้อง โอ้ตอนนี้ต้องฉีดสองครั้งเลยพ่อเน้นนะครับก็เป็นว่านะครับในผลสรุปหรือข้อสรุปนะครับที่จากการใช้ N Function นะครับแค่คราวเดียวเองนะครับได้ผลผลิตก็เรียกว่าเป็นที่พอใจนะครับในเรื่องของการขายนะครับราคาก็ได้เรียกว่าเพิ่มจากเดิมประมาณถึงเกือบสามเท่าตัวนะครับก็ในพื้นที่เท่าเดิมนะครับถ้าผู้ชมที่อยู่ทางบ้านถ้าสนใจนะครับมีโอกาสก็โทรมาสอบถามทางพี่เดือนหรือพ่อประสิทธิ์กับแม่ประยูนได้นะครับว่าแปลงเนี้ยใช้ยังไงบ้างขั้นตอนใช้ยังไงก็มีโอกาสก็โทรมาสอบถามนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คง
ค่ะ
ใช้เวลาในการติดตามในเรื่องของสรุปของแปลงข้าวโพดของพ่อประสิทธิ์ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีจ้ะ
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกละ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะ คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
เออ
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.